นึกผิดมาอ้อนไม่ให้ในหัวไล่ออกจากบ้านเข้าใจไหมลูกพร้อมคิว action พี่ทำอะไรมารู้ตัวหรือเปล่า
หนูผิดไปแล้ว
แล้วฉันเคยสอนว่ายังไง
ให้ปรับปรุงตัว
ไม่ใช่ ไอ้หัวบอกว่าให้ไปให้ทำตัวให้ดีไม่ให้เกเร
ให้ทำตัวให้ในหัวบอกว่าให้ทำตัวให้ดีไม่ห้ามเกเร
อยากเป็นนายคน
อยากเป็นนายคน
ต้องเอาชนะคนที่ใจ
ต้องเอาชนะคนที่ใจ
ไม่ใช้กำลัง
ไม่ใช้กำลัง
แล้วอะไรอีก
ห้าม ต้องตั้งใจเรียน
จะได้มีอนาคต
จะได้มีอนาคต
แล้วทำแบบเนี้ย เธอไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะนายหัว
ให้โอกาสหนูด้วยนะคะจะปรับปรุงตัว
ให้โอกาสหนูด้วยนะคะนายหัวหนูจะปรับปรุงตัว
นะคะในหัว
นะคะนายหัว
อ้อนอ้อนขอร้องให้ในหัวคนนี้ไม่ไล่หนูออกจากบ้านให้ได้อ่ะเริ่มใหม่ขออีกทีหนึ่งพยายามจำบทในเจเจส คิวพร้อม action เมื่อวานไปทำอะไรมารู้ตัวหรือเปล่า
หนูผิดไปแล้ว
แล้วฉันเคยสอนว่ายังไง
นายหัวบอกว่าให้ปรับปรุงตัว
ไม่ให้เกเร
ไม่ให้เกเร
และอะไรอีก
นายหัวบอกว่าให้เรียนเก่ง
จะได้มีอนาคต
จะได้มีอนาคต
และเธอทำตัวแบบนี้ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะนายหัว หนูขอโทษ หนูจะปรับปรุงตัว นะคะนายหัว
ขาดช่วงต้นตอนต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนท้ายดีขออีกทีหนึ่งมั่นใจกว่านี้เจส เป็นเราเป็นตัวเป็นตัวเจสสิเป็นตัวเจสสิลูกอย่าอย่ากังวลกับบทสิเป็นตัวของตัวเองสิลูก character ของเราเอา character เราออกมาลูก พร้อมคิวห้าสี่สามสอง action